พี่ชาย Sprunki Pyramixed V ศูนย์จุดเก้า มาแล้วครับ โอ้ จริงเหรอ
A few moments later.
เอาละฮะ ก็มาอยู่หน้าเว็บโคเรียนกันแล้วนะครับ incrediboxsprunki Pyramixed ศูนย์จุดเก้า นะฮะ เพิ่งอัปเดตเมื่อ เก้า ชั่วโมงที่แล้วนะฮะ แต่กว่าจะลงคลิปนี้ไปก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดีละมั้ง <laughs> โอเคครับผม ไปกดเริ่มกันเลยละกันนะจ๊ะ โอเค โอ้หน้าตาเหมือนเดิมไหมเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้เหมือนมีตัวละครใหม่ แล้วก็ให้ปลดล็อกเหมือนเดิมครับ ใช้คำว่า Pyramixed หรือเปล่า แต่เขาว่าไม่ได้ใช้คำว่า Pyramixed เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวละครใหม่ มีเรื่องราวใหม่ไหมโอ้นี่ไง คือตัวใหม่งั้นเหรอ
A few moments later.
และเสียงตัวอื่นยังเหมือนเดิมหรือเปล่า เจ้าเรดเอ้ยไม่ใช่ เจ้าออเรนจ์เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ไปเจ้าฉาบนะฮะ อ่า สิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิม อ่า ยังเหมือนเดิมนะครับผม อือหือเอาละครับผมก็รวมๆแล้วยังเหมือนเดิมนะ ก็แค่รหัสอันข้างบนนี้เปลี่ยนไปนะฮะ ผมลองใส่คำว่า Pyramixed เข้าไปแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้ ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม โอเคครับ โอ้ยต้องเห็นแกอีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยถอดหูฟังลง อ่ะ จะพุ่งใส่หน้าเข้ามา <laughs> อ่าอ่าอ่าประมาณนี้ละกันครับผม อยากปลดล็อกข้างบนมากมากเลย ใครใครรู้รหัสก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะฮะ ตามดูดเหมือนเดิม อ่ะ อ่ะ โอ้ โอ้ เหมือนจะมีอะไรเปลี่ยนซะด้วย อะไรเนี่ย เบคอนอยู่ในนั้นเนอะ <laughs> เฮ้ยมันเหมือนเบคอนอะแบบไส้ มันเหมือนไส้กรอกพันเบคอนอะ โอ้ my god อ่ะ ต่อไปครับ เจ้าฉาบยังเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเจ้าคอมพิวเตอร์หน้าจอแตกเหมือนเดิม อ่า โอเค อันนี้ animation ไม่ไม่โหลดนะ แต่ว่าทำไมเวอร์ชันรีเมคมันขยับได้วะ
What?
คืออะไร โอเค เราไม่ว่ากันกันแล้วกันนะครับผม โอเค ต่อไปเจ้านี้เลย เกรช อ่า อ่า ยังเหมือนเดิมครับผม ต่อไปเจ้าถังอะโอ้ ว่าเจ้าถังเป็นงี้อยู่แล้วเหรอ ผมลืมอะ <laughs> ลืมไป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  อ่า ต่อไปครับไอ้เจ้ากาโนเอ้ยไม่ใช่ เออถูกแล้ว <laughs> เกือบลืมชื่อแล้ว อ่า ต่อไปครับโอแวกเกอร์ อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะ โอ้ อืม อ๋อ yeah อ๋อโอ้ โอเค ก็ยังน่าจะยังเหมือนเดิมเกือบจะทั้งหมดเลยนะ อ่า ก็จะประมาณนี้ ตึง โอ้โห เฮ้ย ผมจำไม่ได้แล้วนะ เอาจริงๆอะรู้สึกว่าหน้าเจ้า Black มันเปลี่ยนไปอะ ใช่ไหม หรือเปล่าจำไม่ได้ คลิปนี้อาจจะสั้นมากๆเลยก็ได้นะ ฉะนั้นเพื่อเป็นการทำให้ยาว เราไปเข้า incredibox อีกอันหนึ่งละกันนะฮะ
Two hours later.
โอเค เรามาต่อกันที่ incredibox หน้าผีกันนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนเหมือนกันแต่บางอันผมก็เคยเคยเห็นนะ โดยเฉพาะเจ้านี่อ่าเห็นในอินเทอร์เน็ตบ่อยๆ เหมือนเป็นผีปีศาจอะไรสักอย่างนะครับผม โอเคเรากดเข้ามากันแล้วขออนุญาตเปิดจอเต็มเลยนะ Incredibox Let's go หน้าผี หน้าผีอู้อะไรกันวะเนี่ย ว้าว What was that หน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยนะ โอ้ มีเจ้าแมวด้วย โอ้ โอ้โอ้โอ้เหมือนมีกระตุกอะไรสักเล็กน้อย อ่ะ ต่อไปครับผม ตุ๊ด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 โอ้ นี่ไง ว่าอยู่ทำไมถึงกระตุกก็แกเป็นอย่างนี้นี่เอง Oh my god bro ว่ามันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย อ่ะ โอเค อ่ะเป็นเสียงกลองครับผม เป็นเสียงกลองปุ๊บ ใส่เจ้านี้เข้าไป ผู้ชายใส่ใส่หมวกตัวตัวสูงอะ What was that อะ What the fuck is that อ่ะเป็นเป็นเสียงฉาบเล็กๆน้อยๆฮะ โอ้ไอตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> What the hell bro What was that อ๋อ อ๋อ นี่ถ้าปิดตาฟังนี่ความน่ากลัวหายอ่ะ เอาจริงนะ <laughs> โอเคครับผม ไป นากาอีกาออเออเอาเป็นเสียงนาฬิกาติ๊กๆนะฮะ อ่ะต่อไปครับผม ผู้หญิง อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ไม่รู้ว่าเจ้าพวกนี้มีชื่อไหมนะ ใครรู้ก็ลองฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม โอเค อ่ะต่อไป โอ้โห ตาอยู่ในปากหรือว่าหน้าเบิกโพลงว่าต่อเฮล อะไรวะนะ <laughs>
A few moments later.
โหหน้าอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ my god มันหน้าอะไรวะเนี่ย โอเค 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 เป็นหน้าเบิกโพลงอะไปอันต่อไปเลยละละกันนะจ๊ะ อะไรเนี่ย Oh my god bro what was that อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ย อ่ะ ต่อไปครับ โอ้ เจ้าสามเหลี่ยม หัวสามเหลี่ยม what the hell โอ้โห เอาละแล้วมาถึงพระเอกของของเราแล้วนะ เจ้านี่ครับผม อ่า เป็นเสียงประมาณนี้นะ โอเค อ้าวล่ะ ต่อไปเจ้ากังหันลมนะฮะ เอ้า เดี๋ยว ตอนแรกเป็นกังหันลมไม่ใช่เหรอ What <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่า ทำหน้าหน้าน่ากลัวนะครับผม ต่อไป โอ้โห เจ้าสายไฟลุงลังเต็มตัว What the hell อะไรกันวะเนี่ย <laughs> What bro อ๋อ เป็นเสียงคล้ายๆเสียง เสียงฉากคล้ายๆโอแวกนะ อันนี้ยกตัวอย่างขึ้นมาที่โคตรแปลกเลยมาคนละจักรวาลไม่ใช่เหรอวะ <laughs> โอเคครับผม รอน อ่า อ่ามีคำอธิบายอยู่นะครับผม ใคร ใครแปลได้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะ โอเค อ่า อะไรมั้ย อ๋อโอเค ประมาณนี้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกัน แต่อ่านไม่ทันเอาจริง โอเค ต่อไปเจ้าทีวี อะไรวะเนี่ย ทีวีแมน
Hello. Looks like you weren't supposed to be self-aware yet.
What the <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห มีหลายอย่างผมไม่เข้าใจเลยนะอะเอาไปเจ้าอ่างน้ำครับ โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ น่ากลัว น่ากลัว ไม่กล้าฟังเว้ย โอเคครับ ต่อไปเจ้าตาเดียวนะ ไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรเหมือนกัน อ่าวู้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 เป็นเสียงวู้วู้นะจ๊ะ โอ้ย เอาเป็นว่าหลังๆนี้เริ่มจะเป็นเสียงพูดกันแล้วนะ โอเค เอาละครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ incrediboxsprunki Pyramixed ที่ผมแนะนำไปต้นคลิปที่แล้วนะฮะ แล้วก็ incredibox น่ากลัว ไม่รู้อ่านว่าอะไรเหมือนเหมือนเหมือนกัน <laughs> โอเคครับผม ผมขอเรียกว่า incredibox Doctor โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นี้นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ดูถึงจุดนี้นะ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนนี้ด้วยนะ เอาจริง เออ มันจะได้ไม่ต้องท้อไงเออ <laughs> โอเคครับผม บ๊ายบายครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม